สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนสละอินโดนะคะ เป็นสายพันธุ์กุลาปาเซะนะคะ สวนนี้อยู่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะคะ เจ้าของสวนก็คือคุณสุพจน์นะคะ อันนี้เป็นกุลาปาเซะทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ต้นสวยมากค่ะ ต้นสมบูรณ์แล้วก็บางต้นก็เริ่มแตกแขนงออกมานะคะ อันนี้ต้องแซะออก พื้นที่ภาคอีสานนะคะ ปลูกได้แล้วก็เจริญงอกงามมากค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์มากนะคะ พื้นที่ตรงนี้เวลาช่วงหน้าฝนนะคะ น้ำก็จะแบบ เจิ่งอะเนาะ เจิ่งนอง ขังนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าต้นก็ไม่มีปัญหา แล้วก็พอช่วงหน้าแล้งก็คือแบบ ก็คือแล้งอะค่ะ แล้งภาคอีสาน อากาศก็จะแห้งมาก ต้นสละเขาก็จะทนมากนะคะ นี่คือแบบต้นสวยสมบูรณ์มาก คุณสุพจน์ดูแลดีมากค่ะ ถามว่าต้นที่เล็กกว่านี้มีไหมก็มีนะคะ ต้นที่ความสมบูรณ์น้อยกว่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ดูจากภาพรวมแบบนี้นะคะ ก็คือต้นจะแบบสวยเยอะกว่านะคะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเกือบทุกต้นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวรอสวนนี้ได้ผลผลิตเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเอจะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ